สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JOJO Talk Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่มาแชร์เทคนิคนะครับในการที่เราจะทำให้หน้าจอมือถือของเราเนี่ยไม่จำเจไม่น่าเบื่อนะฮะและมีภาพสวยๆในทุกๆวันนะครับ โดยที่อย่างแรกนะครับทุกท่านนะครับ แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Bing นะครับ Bing หรือว่า Microsoft Bing Search เนี่ยนะครับ พอได้ออกมาแล้วเนี่ยนะฮะก็จะมีหน้าตาแอปเป็นแบบนี้ครับ อยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราเลือกไปที่รูปคนด้านมุมบนขวานะครับอ่านี่ก็จะเป็นก็ล็อกอินอะไรเรียบร้อยนะครับ จากนั้นทุกท่านให้มาดูที่ setting นะครับ setting ตั้งค่านะครับ แล้วดูที่ feature setting ตรงนี้นะครับ set your device wallpaper to Bing อันนี้เป็น off อยู่ใช่ไหมครับ เราก็แตะนะครับ แตะแล้วเราก็กดเปิดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ set wallpaper นะครับ ให้เป็นทั้ง home screen และ lock screen ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ออกมานะครับ ลองดูนะฮะเนี่ยครับ ซึ่งจะเป็นภาพจากทีม Microsoft ที่คัดสรรมาให้เรานะครับ เป็นภาพธรรมชาติสวยๆนะครับ ในแต่ละวันนะครับสำหรับมือถือแท็บเล็ตนะครับ ใช้แอปพลิเคชัน Bing นะครับ ซึ่งเวลาที่เราดูแล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเห็นความงามของที่ต่างๆในโลกใบนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะทาง Microsoft Team ค่อนข้างจะคัดสรรมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆครับที่มาแชร์เรื่องราวดีๆ เทคนิคดีๆนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับที่สนใจที่จะเบื่อแล้วนะครับ หน้าจอซ้ำๆเดิมๆ หรือว่าไม่รู้จะเอาภาพอะไรนะครับ ให้ random นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะเห็นว่าเข้าไปอีกทีนะฮะเราจะเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนความถี่หรือความบ่อยตรงนี้นะครับ จาก frequency เป็นแต่ละวันนะครับ คือแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปเลย หรือจะเปลี่ยนเป็น week เป็นสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งเปลี่ยนทีนึง หรือจะเปลี่ยนเป็นเดือนหนึ่งนะ แล้วแต่ความถี่หรือความบ่อยของแต่ละคนที่ชอบนะครับ อันนี้ network ตรงนี้หมายความว่าถ้าเราเอา Wi-Fi only คือถ้าเราไม่มี Wi-Fi เนี่ยหน้าจอก็จะไม่เปลี่ยนจนกว่าเราจะได้อยู่บ้านหรือที่ทำงานที่มี Wi-Fi นะครับ หรือ all ครับ ใช้ทั้ง Wi-Fi หรือว่าจะใช้ทั้ง ห้าจี สี่จี ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะ จริงๆใช้ไม่ไม่น่าจะใช้อินเทอร์เน็ตอะไรมากมายนะในการเปลี่ยนหน้าจอก็ใช้ all ดีกว่านะครับ แล้วก็ออกมานะครับ ก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้ในแต่ละวันนะครับ จบครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับผู้ที่มารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ กดถูกใจนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูโจโจ้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้นะครับใน desktop นะในใน เดสก์ท็อปหน้าจอไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ของเรานะครับ ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมานำเสนอว่าแล้วถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ